เดี๋ยวเรามาดูในส่วนตรงนี้นิดนึงนะครับ การตั้งค่า Video Conference Software Platform เราก็จะมาดูในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ สี่ โปรแกรมตรงนี้นะครับ ทุกคนน่าจะเป็นหมดแล้วนะครับ ผมจะพูดในส่วนที่มันคร่าวๆแล้วกันว่าตรงไหนที่มันเป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะต้องทำนะครับ อันแรกก่อน Microsoft Teams Microsoft Teams อันนี้ก็คือจะเป็นส่วนที่เราจะสามารถใช้ได้นะครับ ถ้าเรามี Office สามหกห้า นะครับ แล้วเรามี Account ตรงนั้น โดยปกติแล้วตามสถาบันต่างๆ ตอนนี้น่าจะมี Office สามหกห้า อยู่แล้ว ดังนั้นเราล็อกอินเข้าไปนะครับ ตามปกติแล้วเราสร้างอะไรพวกนี้ขึ้นมานะครับ Meeting เวลาเราเราสร้าง Meeting เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะมีปุ่มตรงนี้เกิดขึ้น ปุ่มตรงที่ผม mark ไว้เนี่ย ก็คือจะเป็นในส่วนที่เป็นวิดีโอ เป็นส่วนที่สำคัญนะครับ Microsoft Teams ผมไม่แน่ใจว่าผมลงไว้ในเครื่องนี้หรือเปล่า เพราะว่าปกติแล้วผมไม่ค่อยได้ใช้เครื่องนี้ อ่า มี เดี๋ยวจะลองเข้าให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือเป็น Microsoft Teams เราก็ต้องลงโปรแกรมอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำการ create ก็เราจะมาดูตรงที่เป็นไอคอนตรงนี้ใช่ไหมครับ Team เสร็จแล้วเราก็ join or create team ตรงนี้ หรือเราจะสร้าง meeting ขึ้นมาก็ได้นะครับ เราสามารถสร้าง meeting ขึ้นมาอ่ะสมมุติถ้าผมจะ create team ก็คลิกตรงนี้ แล้วก็เราก็เลือกว่าเราจะทำอะไร โดยปกติแล้วก็จะเป็นที่ class ก็ตั้งชื่ออ่ะอันนี้เป็น test อันนี้ตั้งชื่อเสร็จ ส่วน description อะไรพวกนี้เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับหลังจากนั้นตรงนี้นะครับ ถ้าเรามีนักเรียนหรืออะไรพวกนี้เราก็สามารถ add เขาได้โดยใช้อีเมลหรืออะไรก็ตามนะครับ หรือเราเรียกเขามาจอยกลุ่มก็ได้นะครับ สิ่งที่ผมต้องการให้ทุกคนดูก็คือ เราจะต้องเซตอะไรบางอย่างก็คือตรงนี้นะครับ พอเราเซตไอ้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการ meet กับเขาโดยมาตรงที่รูปกล้องตรงนี้นะครับ พอเราคลิกตรงนี้แหละ เราจะเห็นแล้วว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องกล้องนะครับ กล้องตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้กล้องจากไหนนะครับ เสียงก็เหมือนกันนะครับ เราจะต้องตั้งค่ามันโดยที่มากดตรงรูปฟันเฟืองตรงนี้ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ audio device เนี่ยนะครับ เราจะต้องเลือก speaker กับไมโครโฟนนะครับ ซึ่งไมโครโฟนตอนนี้ที่ผมใช้ผมจะใช้เป็น headphone อยู่นะครับ headphone ก็คือจะเป็นที่มีที่ครอบหูใช่ไหม แล้วก็มีไมค์ยื่นออกมานะครับ เราก็ต้องเลือกเนี่ย ถ้าเราดู option นะครับ audio device ตรงนี้อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลง ตรง headphone ตรงนี้เราก็ดูว่า option มันมีอะไรบ้าง ซึ่งตอนนี้มันมีอยู่แค่ สอง ตัวนะครับ ก็เป็นข้อเป็น พี ซี จะมีอยู่แค่ประมาณเท่านี้ แต่ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กเนี่ยจะมีเยอะกว่านี้ แล้วก็ตรงไมโครโฟนเนี่ย ตอนนี้ก็จะมีแค่สอง เราก็เลือกตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ก็เสร็จ อันนี้ก็ไม่มีอะไรอ่ะสมมุติว่าเราเลือกเรียบร้อยแล้ว เราก็เลือกว่าสิ่งที่สำคัญคือเราจะต้องเลือกตรงนี้นะครับ Computer Audio เสร็จแล้วกด Setting ใช่ไหมมันก็จะมีพวกนี้ให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะใช้ Speaker อะไร หลังจากนั้นเราก็เข้าไปจอย ก็เรียบร้อยนะครับ เวลาเราจอยตรงนี้ อ่ะผมคลิกไปแล้ว Join now เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะมีพวกลิงก์พวกอะไรพวกนี้นะครับ ลิงก์อันนี้คือเราส่งลิงก์ผ่านอีเมลไปให้คนที่เราจะเชิญเข้ามาเรียน หรือเราสามารถ add คนที่จะเข้ามาตรงนี้ได้ หรือเราจะแชร์โดยผ่านอีเมลก็ได้ พวกนี้เป็นการส่งข้อมูลว่าเราจะมาเจอกันที่ meeting ห้องนี้นะ อะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้สิ่งที่สำคัญก็คือขั้นตอนการแชร์คอนเทนต์ตรงนี้นะครับ เราสามารถแชร์ง่ายๆก็คือเราแชร์โดยใช้ PowerPoint ก็ได้นะครับ ซึ่งเวลาสมมติถ้าเราแชร์ตรงนี้ผ่าน PowerPoint เนี่ย มันก็จะเหมือนกับการที่เราสอนที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้เนี่ยแหละ โดยใช้ Zoom นี่แหละ ก็จะทำนู่นทำนี่ไป แต่ทีนี้สมมติถ้าเราต้องการต่อ iPad ให้ภาพมันเข้ามาตรงนี้ เราจะทำยังไง เดี๋ยวเราจะค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ ว่าทำยังไง ตอนนี้ผมจะเกริ่นแค่ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมปิดอันนี้ไปนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูที่สไลด์อีกทีหนึ่ง จากตรงนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องตั้งค่าพวกไมโครโฟนกับพวกกล้องให้ได้นะครับ พอเราตั้งได้แล้วเนี่ยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับ อุปกรณ์ที่ผมจะใช้ ผมจะแนะนำว่าถ้าเป็น meeting เนี่ยใช้ตัวด้านบนตัวนี้เป็นชุด headset เรียบร้อยเลย หรือถ้าจะใช้พวกไมค์ที่เป็นคอนเดนเซอร์จะต้องใช้คู่กับหูฟังนะครับ ไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ยจะให้เสียงที่ชัด ส่วนหูฟังอันนี้เราเสียบไว้เพื่อที่เราจะป้องกันไม่ให้เสียงจากลำโพงมันออกมา และเราเป็นเราใช้หูฟังอันนี้เพื่อที่จะฟังเสียงว่าทางปลายทางเขาคุยกับเราเรื่องอะไรนะครับ แนะนำนะครับว่าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่แนะนำว่าข้างบนดีที่สุดอ่ะการแชร์ตรงนี้เมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับ ถ้าเรา share screen เนี่ยก็ง่ายๆนะครับ ทุกอย่างที่อยู่บนคอมพิวเตอร์ของเราเราสามารถแชร์ได้ แต่ iPad หรือสื่อการสอนที่อยู่ในรูปแบบแท็บเล็ตที่จะเอามาเชื่อมต่อเนี่ยมันอยู่จากอีกอุปกรณ์หนึ่งเรายังไม่สามารถแชร์ตรงนั้นได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในจุดนี้ว่าเราจะทำยังไงอ่ะโอเค ทีนี้ตัวต่อมานะครับ อันนี้ผมจะไม่ต้องเปิดโปรแกรมให้ดูเนาะอันนี้จะเป็น WebEx นะครับ ลักษณะของโปรแกรมทุกโปรแกรมเนี่ยมันจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ โดยที่ว่ามันจะต้องมีการตั้งค่านะครับ ตั้งค่าไมค์นะครับ และก็วิดีโอ ไมค์เนี่ยเวลาที่เราตั้งค่านะครับ มันจะอยู่ในตรงส่วน อย่างตรงนี้ถ้าเป็นรูปไมค์เราคลิกไปเนี่ยพอคลิกปุ๊บจะเห็นว่ามันจะมีแสดงออกมาเพียบเลยนะครับ ตรงที่สัญลักษณ์เป็นไมค์พวกนี้จะเกี่ยวข้องกับเสียง เพราะฉะนั้นมันจะแสดงเป็น speaker speaker คือลำโพงนะครับ เป็นสิ่งที่ส่งเสียงให้เราได้ยิน ส่วนไมโครโฟนเป็นสิ่งที่รับเสียงเราเข้าไปในคอมพิวเตอร์เพื่อให้ปลายทางได้ยิน ตรงนี้จะเห็นว่าอันเนี้ยโปรแกรม WebEx อันเนี้ยผมเปิดจากเครื่อง Mac ของผม จะเห็นว่าไมโครโฟนเนี่ยจะมีหลากหลายตัวเลยนะครับ เพราะผมต่อไว้หลายอันนะครับ ก็จะมีอย่างอันนี้ที่ใช้อยู่ตอนนี้ ผมใช้ตัวนี้อยู่นะนะครับใช้ headset อยู่ พอเสียบไปปุ๊บ มันจะขึ้นเป็นว่าเป็น external microphone external คือภายนอกเสียบเข้าไปนะครับ ส่วน speaker ที่เรารับเสียง อันนี้ก็จะเขียนว่า external headphone ก็คืออยู่ในชุดนี้นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเสียงก็จะเข้าผ่านไมค์ตรงนี้นะครับ ไปยังปลายทาง ส่วนปลายทางพูดมาผมจะได้ยินตรงนี้ เสียงก็จะโอเคนะครับ ต้องเซตให้ถูกต้อง ทีนี้สมมุติถ้าคนอยากจะเซตแบบอื่น สมมุติไมโครโฟนอันนี้ อย่างตัวที่เขียนว่า Nabvo เอ็กซ์ สามร้อย เนี่ย อันนี้จะเป็นลักษณะที่เป็น condenser นะครับ เป็นไมค์ condenser เราสามารถเลือกตัวนี้ก็ได้ โอเคเนาะ เราเลือกตัวนี้เสร็จแล้วใช้คู่กับหูฟังนิดนึง ก็ตรงที่เป็น speaker เราก็อาจจะต้องเลือกว่าเป็น external headphone อะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้อ่าพอเราเลือกตรงนี้เสร็จแล้ว Camera เนี่ย ตอนนี้ในโปรแกรม WebEx เนี่ย เราจะเห็น Camera ตรงนี้กล้องจะมีความหลากหลายเลยนะครับ เราสามารถเอากล้องมาจากตัวที่เป็นเว็บแคมนะครับ อันนี้เซตไว้เป็นเว็บแคมนะครับ หรือจะเอามาจากกล้องตัวอื่นก็ได้ มันจะมีกล้องหลอกๆที่เรียกว่าพวก virtual camera อย่างนี้จะเป็น โอ บี เอส Virtual Camera เป็นการที่ทำหน้าจออะไรบางอย่างนะครับ มันจะเป็นโปรแกรม เราจะเอาโปรแกรมนะ ดึงเข้ามาที่โปรแกรม Conference ของเรา ให้มันเป็นคล้ายๆกับกล้องกล้องหนึ่งนะครับ ซึ่ง โอ บี เอส Virtual Camera เนี่ยก็อยู่ในสิ่งที่เราสามารถจะนำมาใช้ได้หลังจากเราผ่านการเวิร์กช็อปวันนี้ไปนะครับ ส่วน EpocCam อะไรพวกนี้ก็จะเป็นแอปที่ใช้ในการเปลี่ยนพวกมือถืออะไรพวกนี้หน้าจอมือถือให้เป็นกล้องที่สามารถต่อเข้ามาอย่างโปรแกรม Conference แต่ข้อแม้ก็คือเวลาที่เราจะใช้พวกอุปกรณ์ภายนอกเนี่ยเราอาจจะต้องมี Video Capture Card นะครับอ่ะโอเคเนาะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เวลาแชร์คอนเทนต์เนี่ยเราก็จะมีการ share screen อะไรที่อยู่บนคอมพิวเตอร์เราเราแชร์ได้หมด แต่ถ้าเป็น device หรืออุปกรณ์ภายนอกจะยากนิดหนึ่ง อ่ะ Google Meet ผมก็จะพูดเร็วๆแล้วนะครับ Google Meet ก็จะมีลักษณะแบบนี้ เวลาที่เราใช้ Google Meet เนี่ย ข้อจำกัดของ Google Meet มันจะมีอะไรบางอย่างอยู่นะครับ ก็คือเวลาเราใช้กับเว็บเบราว์เซอร์ตัวอื่นๆ มันจะได้ option ไม่ครบ ดังนั้นเวลาใช้ Google Meet เราจะควรจะต้องใช้กับ Google Chrome นะครับ ตัวอย่างที่ชัดเจนเลยเวลาผมใช้ Google Meet บนเว็บเบราว์เซอร์บน Mac ก็คือ Safari ใช่ไหมครับ ใช้ไปปุ๊บ ผมต้องการให้ฉากหลังของผมเนี่ย เป็นภาพอันอื่นเนี่ย เพราะว่าบางทีเรานั่งในห้องที่บ้านมันรก เราไม่อยากให้เขาเห็นข้างหลังเรา Safari ไม่สามารถทำฉากเปลี่ยนฉากหลังได้อะไรพวกนี้นะครับ ต้องมาใช้ที่ Chrome เท่านั้น หรือเราต้องการเบลอฉากหลังต้องใช้ที่ Chrome นะครับ พอเราเข้ามาเราก็ต้องกด Setting ปรับค่าต่างๆ เหมือนเดิมครับ ไมโครโฟน ใน Google Chrome ที่เราเปิด Google Meet เนี่ยนะครับ มันจะมีในส่วนที่ Audio Audio ก็จะเกี่ยวข้องกับไมโครโฟนกับ Speaker วิธีเซตเหมือนเดิมเลยนะครับ เลือกอันที่เราคิดว่าคุณภาพดีที่สุดนะครับ ผมก็ยังยืนยันว่าเป็น สอง รูปแบบนี้อยู่นะครับ อันนี้ในความคิดส่วนตัวของผมนะ หรือสมมติคนที่สามารถซื้ออุปกรณ์ได้ดีกว่า เช่นพวก ไมค์ Wireless ก็อาจจะใช้ไมค์ Wireless คู่กับหูฟังก็ได้นะครับ หรือเราอาจจะใช้ไอ้ตัวนี้ ไมค์ Condenser คู่กับหูฟังตัวนี้ก็ได้ โดยที่เราไม่ใช้ไมโครโฟนของหูฟัง ซึ่งถ้าเราใช้ไมค์คอนเดนเซอร์กับหูฟังตัวนี้ มันจะเหมือนกับเวลานักจัดรายการทีวีออนไลน์ครับ พวกยูทูบเบอร์ พวกที่เขาไลฟ์สดอะไรพวกนี้เราจะเห็นว่าเขาจะเอาหูฟังใส่หูเขาเสมอ แล้วเขาจะพูดผ่านไมค์ตัวโตๆ อันนั้นคือไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ เซตกล้องก็เหมือนกัน อ่ะ โอเค อันนี้คือการแชร์ของ Google Meet ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูในส่วนต่อไปนะครับ อ่ะ Zoom อันนี้ทุกคนวันนี้เข้ามาก็น่าจะรู้วิธีใช้นะครับ ถ้าเป็นที่มจธนี่ Zoom จะน่าได้รับการสนับสนุนอยู่ เราก็รู้วิธีใช้กันดีพอสมควรแล้วเนาะ ก็เหมือนเดิมครับ เข้ามาก็ปรับเปลี่ยนค่าพวกไมค์นะครับ ปรับตัว speaker เซตให้ถูกแล้วก็เลือกวิดีโอ อ่ะ โอเค นะครับ การแชร์ก็ทุกอย่างที่อยู่บนหน้าจอเราแชร์ได้หมด